นี่คืออีกหนึ่งบทในเรื่องราวอันเจ็บปวดของการสูญเสียและความหวังในสงครามที่ยืดเยื้อ อิสราเอลประกาศยืนยันว่ากลุ่มฮามาสได้ส่งคืนร่างของตัวประกันอีกหนึ่งรายแล้ว ทำให้ตอนนี้เหลือเพียงร่างของตัวประกันที่เสียชีวิตอีกห้ารายเท่านั้นที่ยังถูกกักกันอยู่ในฉนวนกาซาแต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มซับซ้อนและเต็มไปด้วยข้อถกเถียง มันไม่ใช่แค่การส่งคืนร่างแต่เป็นการเผชิญหน้ากับความจริงเจ็บปวดของสงครามที่กระทบต่อชีวิตมนุษย์อย่างลึกซึ้งและหลายคนอาจสงสัยว่าใครกันแน่ที่ควรรับผิดชอบต่อความสูญเสียเหล่านี้ ลองนึกภาพดูสิครับในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทัพอิสราเอลได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าเจ้าหน้าที่สามารถระบุตัวตนของร่างที่กลุ่มฮามาสส่งมอบมาจากฉนวนกาซาในวันศุกร์ก่อนหน้าได้แล้ว นั่นคือร่างของนายลิออรูดาเอฟ ชายชาวอิสราเอลที่มีเชื้อสายอาร์เจนตินาวัย หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งถูกจับเป็นตัวประกันตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อกลุ่มฮามาสบุกโจมตีพื้นที่ภาคใต้ของอิสราเอลอย่างหนักหน่วง เพื่อให้ผู้เริ่มต้นเข้าใจง่ายขึ้นนายรูดาเอฟเสียชีวิต ขณะที่เขาพยายามปกป้องคิบบุตนียิตซัก ซึ่งเป็นชุมชนเล็กๆ ที่สงบสุขในอิสราเอลแต่กลับกลายเป็นจุดนัดพบแห่งความรุนแรงในวันนั้น และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้าม การเสียสละส่วนตัวของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่ชีวิตเดียว แต่สะท้อนถึงความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของทั้งสังคม สิ่งที่น่าสนใจคือร่างของนายรูดาเอฟถูกนำไปยังฉนวนกาซาโดยกลุ่มติดอาวุธอิสลามิสฮาร์ปาเลสไตน์หรือที่เรียกสั้นๆว่า พี เจ ซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของกลุ่มฮามาสและมีส่วนร่วมในการโจมตีครั้งใหญ่เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม เช่นกันแม้ก่อนหน้านี้กลุ่ม พี เจ เคยควบคุมตัวประกันชาวอิสราเอลไว้หลายคนแต่ในกรณีนี้พวกเขาระบุว่าพบร่างของนายรูดาเอฟเมื่อวันศุกร์ที่เมืองข่านยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นลองจินตนาการดูครับว่ากลุ่มเหล่านี้ทำงานร่วมกันอย่างไร มันอาจดูเหมือนพันธมิตรที่แข็งแกร่งแต่ก็เป๊ะ ณ จุดเริ่มต้นของคำถามใหญ่ การมีพันธมิตรเช่นนี้ช่วยให้การต่อสู้เป็นธรรมหรือไม่ หรือมันแค่เพิ่มความซับซ้อนให้กับการหาทางออกจากความขัดแย้ง และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มเข้าสู่มิติของความหวังผสมกับความเจ็บปวดภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงระยะแรกที่เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคมกลุ่มฮามาสได้ส่งคืนตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ คนรวมถึงร่างของตัวประกันที่เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบสาม รายจากทั้งหมด ยี่สิบแปด รายที่ถูกจับไปในจำนวนที่เหลืออีก ห้า รายนั้น สี่ รายเป็นชาวอิสราเอลและอีกหนึ่งรายเป็นชาวไทย ซึ่งเป็นตัวเลขที่เตือนให้เรานึกถึงว่าสงครามนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะผู้คนในภูมิภาคเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมไปถึงชาวต่างชาติที่อยู่ไกลบ้านเกิดเช่นชาวไทยที่อาจเดินทางไป ทำงานหรือท่องเที่ยวในพื้นที่นั้นก็อาจตกเป็นเหยื่อได้โดยไม่ตั้งตัว กลุ่มสนับสนุนครอบครัวของตัวประกันและผู้สูญหายในอิสราเอลได้ออกมาสื่อสารความยินดีกับการส่งมอบร่างรายล่าสุดนี้พวกเขากล่าวว่าการได้ร่างของลิออกลับมาสามารถบรรเทาความทุกข์ที่ครอบครัวต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนและความสงสัยที่เจ็บปวดมานานกว่าสองปีได้ในระดับหนึ่งซึ่งเป็นคำกล่าวที่สะท้อนถึงความโล่งอกแต่ก็เตือนเราถึงความสูญเสียที่ไม่สามารถชดเชยได้เต็มร้อย และนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง บางคนอาจเห็นว่าการส่งคืนร่างเป็นก้าวแรกสู่สันติภาพแต่คนอื่น อาจมองว่ามันเป็นแค่การผ่อนคลายชั่วคราวในขอณที่ปัญหาหลักยังคงอยู่ แต่ที่นี่คือที่ที่มันเริ่มน่าสนใจและเต็มไปด้วยข้อถกเถียง คุณคิดอย่างไรกับการมีพันธมิตรระหว่างกลุ่มต่างๆ เช่นฮามาสและ พี เจ มันช่วยให้การต่อรองเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ หรือมันแค่หนุนให้ความขัดแย้งยืดเยื้อ และในมุมมองของคุณความสูญเสียของชาวต่างชาติ เช่นชาวไทยในสงครามนี้ควรได้รับการสนใจมากขึ้นหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องความคิดเห็นด้านล่างนะครับ เพราะการสนทนาเช่นนี้ช่วยให้เราเข้าใจปัญหามากขึ้น และอาจนำไปสู่ความเห็นที่หลากหลาย ติดตามข่าวต่างประเทศเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช ฟอเรียน ที่มา บี บี ซี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี ซี ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช อาร์ติเคิล สแลช ซี ดับเบิลยู เค ดับเบิลยู หนึ่ง ห้า ดี เอ็กซ์ ห้า หก โอ